กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบกับ johnny x นะครับผม อี พี นี้ผมจะ ทำตัวฟาร์มให้ดีมากขึ้นนะครับผมและ เราลองมาดูกันนะผมว่าที่ผมฟาร์ม เหมืองฟาร์มของผมมันจะดียิ่งขึ้นยังไงนะผม ผมได้ปรับปรุงเหมืองฟาร์มใหม่นะทุกคน คือนี่นะครับผม ตอนนี้เออ ขอไปหาอะไรกินก่อนแล้วกัน <laughs> คือแบบหิวมากเลยเห็นปะ หาอะไรกินก่อนสักนิดนึงนะครับ หาอะไรกินก่อนสักนิดนึงจริงๆนะ โอเค แครอท โอเค โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอละ นี่ ผมทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าเหมืองฟาร์มผมมันเอามาทำประโยชน์อะไรได้มั่ง นะ นี่นี่คือกระดูกนะผมคราฟคราฟคราฟมา ปุ๊บ แล้วก็จะ ดูแครอทเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ผมจะเล็งแครอทครับ เห็นปะ โตเลย แป๊บเดียวโตเลย อย่างชิว แล้วผมก็จะเอาแครอท เห็นปะ แล้วก็ปลูก แล้วก็เร่ง เห็นปะ เนี่ยครับผม เนี่ยครับผม ใครบอกว่ามันไม่ดีอ่ะ เวลาหมดผมมีกระดูกปะ ถ้าไม่หมดถ้าไม่มีกระดูกก็ไม่เป็นไรนะ เอากระดูกไปบดก่อน เรียบร้อย กระดูกบดเสร็จปั๊บ นี่ครับผม เนี่ย คือแบบชิวๆอะครับ ปลูกอะไรก็โต ปลูกอะไรก็โตอะนะ เออ เป็นไงอะเป็นไงอะเป็นไงอะไปงาน ไปงานกับ กับที่ผมได้อะมาครับผม โอ้โหปลูกปุ๊บโตปั๊บ คือไม่ตั้งรอให้มันโตนะฮะอันนี้คือแบบปลูกปุ๊บโตปั๊บเลยอะเออเอาไงอะครับทุกคนเอาไงอะครับ โคตรโชคดีจริงปะล่ะ ผมบอกเลยว่าโคตรโชคดี ไป ไปตอนฝนตกอย่างนี้เนี่ยแหละไม่เป็นไรนะทุกคนนี่ครับผม คือผมไม่ต้องไปลงเหมืองแล้วนะ นี่ แบบนี้จะลงเหมืองทำไม นี่ครับผมไปตามทางเลยนะทางไฟผมเนี่ย ไปตามทางไฟ ที่จอนทำเอาไว้เลยอย่างเท่ นะครับผมนี่ แล้วเราก็ ลงเข้าไปข้างล่าง แป๊บ ชิวๆว่าครับทุกคน นี่ครับผมไปข้างล่างสุดเลย ปั๊บ นี่ครับผมมาถึงด้านล่างสุดละ เดินมานี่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  ลงข้างล่างต่ออีกชั้นเรียบร้อยครับผม แล้วเราก็รอของ นี่อันนี้คือกระดูกนะที่ผม ฟาร์มได้มา คือแบบโคตรชิลอ่ะเราได้อะไรไหม เนี่ยครับผมได้ธนูมาฟรีๆด้วยนะ เออเอาดิเอาดิ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ นี่ไงซอมบี้มาเนี่ยนี่ แป๊บๆซอมบี้มาแล้วนะ ว่า โอเค ตีซอมบี้ก่อน โอเคเนี่ยเห็นปะเวลาเราตีซอมบี้เราก็ได้ ได้อัพเวลด้วยนะเวลเก้าแล้วเนี่ย ชิวๆไปดีครับอืม แล้วก็ยังแถมได้กระดูกอีกเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดินี่ไงคือข้อดีนะครับผม เนี่ยเป็นไง ฟึบ นี่ครับผมได้กระดูกมาแล้ว เวลาเรามืดเราก็ไม่ต้องกลัวไงเรามีไฟเอาไว้นะทุกคน เวลาเราจุดไฟเอาไว้นะผมพวกซอมบี้มันจะไม่เกิดมาตรงไฟเรานะนี่ มันจะไม่เกิดมาตามแถวไฟเราเนี่ยมันกลัวไฟนะพวกซอมบี้อ่ะ นี่ เป็นไงอ่ะวันนี้มาแบบว่ามาเล่นแบบชิวๆอะนะอืมมาเล่นแบบชิวๆอะนะ โอเค ก็เนี่ยครับผมเก้าสิบเก้าบวกไปเลย เก้าสิบเก้าบวกไปเลย เป็นไงอะ นอนก่อน คือแบบว่าอย่างนี้แหละครับผมที่ผมดีใจไงมันเป็นฟาร์มแบบนี้นี่เอง ดูดิ อุ๊ยยังไม่โตอีกเหรอปึ๊บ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 โต ปึ๊บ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 โตปึ๊บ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  อะไรอ่ะ อันนี้ยังไม่โตอีกเหรอ อืม ต่อให้ดินแบบไม่มีน้ำไม่ชุ่มฉ่ำ จอนเร่งโตได้ เนี่ยครับผม ชิวๆกันไปดิ เนาะ โอ้โห จากซอมบี้นะ คือธนูนี้นะได้จากซอมบี้นะครับ ไม่ได้ทำเอาเองนะ ปึ๊บ ไปครับ ผมจะยิงยิงคนแล้วกันนะ เห็นไหม โคะเขาให้ โอ้โคตรแรงเห็นปะคนปิวเลย
Wow.
โคะเขาให้สองทีตายครับ สองทีตายอะครับ ทุกคนดูดิ ดูดิ ดูดิว่ามันแรงแค่ไหนอะ โอ้โห โอ้ ฟู โคตรแรงอะทุกคน โคตรแรงอะผมพูดได้เลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่แรง โอ้โห ไม่ต้องกลัวลูกธนูหมดด้วย เพราะว่าลูกธนูเรามีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะ เราค้นคว้าจากซอมบี้มา โคตรดีอะ อืม กลัวเวลหมดเหรอ ไม่ต้องกลัวเวลหมดนะทุกคน ถ้าเวลคุณจะหมดก็ มีเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวรอซอมบี้กันแป๊บนึง อ่า มีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งนะ คือเราเอาไม้ธนูนะผมที่ ได้มานะทำเป็นอันนี้ได้ด้วยนะ เหมือนแบบทำเหมือนถ่านนะนะ เนี่ยไม้ธนูแบบ ผมไม่ชอบเลย ก็เอามาทำเป็นถ่านได้ เนี่ยคอยดูนะ ไม้ธนูแบบที่เราไม่ชอบอะนะ เนี่ย มาเผาเป็นถ่านได้ด้วยนะ เออ เกิดประโยชน์อีก เอาอีกจอน มันจะโชคดีอะไรขนาดนี้ เกินไปหรือเปล่า เอามาดิ เนี่ย เห็นปะ ผมทำเป็นถ่านอีกได้ โอ้โห เกินไป เนี่ย อ้าวโคตรสุดอะทุกคน เห็นประโยชน์ของมันหรือยัง เดี๋ยวผมจะเร่งอันนี้นะ มันไม่ใช่เร่งแค่ได้แค่แครอทอันเดียวนะ อันนี้ก็เร่งได้นะ เป็นไงครับผม เกี่ยวได้เลย แพ็บ ได้เลย เป็นไง โต เกี่ยว โอ้โห มันเป็นตัวฟาร์มล้วนๆน่ะ เฮ้ย ไหนลองใช้กับไม้ไผ่ดิ เดี๋ยวผมจะลองใช้กับไม้ไผ่นะ โอเค เอ่อ เอานี้ออกไปก่อน โอเค แล้วก็ อุ้ย ใช้กับไม้ไผ่ก็ได้ ใช้กับอะไรก็ได้ทุกคน คือแบบ มันโกงเกินไปหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย พ่อแม่พี่น้อง เอาละครับ เอาละครับ โอเค อันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม มาบอกข้อดีของฟาร์มนี้เฉยๆนะครับผม บ๊ายบายครับ